กามินอ่ะการละครส่วนกันเนี่ยสุดจัดประหลัดบอกนะครับบอลแตกอีกแล้วนะครับก็ยินดีกับสมาชิกนะครับที่รอติดตามผมทั้งหน้าช่องแล้วก็ในซอยหมู่บ้านด้วยละกันครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกามินวะเนี่ย <laughs> นะครับช่วงนี้ดราม่ามันแรงนะครับขอเกาะกระแสหน่อยละกันนะครับนะเมื่อวานก็ไม่ทำให้เพื่อนๆ FC นะครับที่รอติดตามผมเนี่ยผิดหวังกันเลยครับแนวทางที่วางไว้ให้เองเนี่ย3คู่หน้าช่องนะครับบอลลองหมดเลย หวานจัดเลยครับสำหรับหน้าช่องนะครับส่วนในหมู่บ้านที่วางไว้ให้นะครับ4คู่ตัวเน้น ลองนะครับฟินแลนด์ไม่แพ้ขาด3ลูกกินครับลองเยอรมนีไม่แพ้กินครับเสมอกรีซชนะ 2-0 กินนะครับลองจอร์เจียกินอีกครับลองโคลอมเบียกินอีกครับโอ้โหใครที่ได้ตามผมนะครับในหมู่บ้านเองเนี่ยจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยครับสำหรับตัวเน้นแล้วก็ชุดอัลบั้ม3ที่ผมวางไว้ให้เองเนี่ย ก็ยังมาตามนัดนะครับโอ้โหจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับถ้าไม่นับวันที่ผมหายไปเนี่ยกี่วันติดๆแล้วนะครับสำหรับเพื่อน FC ที่อยู่ในซอยหมู่บ้านครับ7วันติดๆกันไปแล้วนะครับในซอยหมู่บ้านของเรานะครับคือเต็มเครื่องเต็มคำหมดคำจะพูดนะครับ ส่วนวันนี้เองเนี่ยแนวทางฟุตบอลนะครับผมก็เอามาฝากแล้วกันนะครับในช่อง1ตัวเด่นผมจะลงวันละ3คู่แล้วกันเนาะก็เอามาฝากถึง3คู่แล้วกันครับนะส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยู่ในซอยหมู่บ้านอยู่แล้วสดชื่นไหมครับเต็มเครื่องไหมขอ1คอมเมนต์ให้หน่อยละกันส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมไปที่หน้าช่องได้เลย3คู่บอลนอกกระแสในวันนี้ครับเป็นบอลเช้าหมดเลยครับนะคู่แรกเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นฟุตบอลนะครับนะโคลอมเบียดิวิชั่น1นะครับก็จะเป็นเจ้าบ้านนะครับอย่างอเมริกานะครับเดกันลีเองเนี่ยเจอดิปอเทสโตลิสมานะครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงขุมกำลังและผู้เล่นในวันนี้เองเนี่ยคู่นี้พอๆกันเลยครับนะส่วนดิปอเทสเองเนี่ยก็มีตัวหลักเนาะที่ติดโทษแบนนะครับจากเกมนัดที่แล้วเนาะที่โดนใบแดงไปนะครับอย่างด้าน ปีกขวานะครับสตีเฟนนะครับลูคูมี่นะครับส่วนเจ้าบ้านเองเนี่ยนะครับก็ไม่มีตัวไหนต้องเจ็บเนาะคือความพร้อมและฟอร์มการเล่นเองเนี่ยคู่นี้พอๆกันเลยครับเนี่ยในการเจอกันมาเองเนี่ยสูสีมากปกติใครเล่นในบ้านคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่กระแสวันนี้ต้องบอกว่าในการเปิดขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสออกได้ถึง3หน้านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เองเนี่ยถ้าจะเลือกเชียร์วันนี้ต่ำเต็มปอดครับผมมองว่ายังไงเองเนี่ย วอเตอร์แบบนี้เองเนี่ย ส่วนมากนะจบต่ำเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นบราซิลครับนะครับโครินเทียมนะครับวันนี้เจออย่างด้านยูเวนตุเต้ครับเจอกันมายุคแรกยูเวนตุเต้นะครับชนะไปได้ 2-1 นะครับนะวันนี้ต้องบอกว่าโครินเทียมเองเนี่ยในเกมที่แล้วเองเนี่ยนะครับตัวหลักก็ คือเจ็บเยอะนะครับสำหรับโครินเทียมเองเจ็บเยอะมากๆนะครับแล้วมาเจอยูเวนตุเต้นะครับนะที่ผลงานอาจจะไม่ขี้เหร่เท่าไหร่คือคู่นี้ต้องบอกว่าในเรื่องกระแสหรือว่าวอเตอร์ในการเปิดขึ้นมาเนี่ยแม่งไหลให้โครินเทียมเหลือเกินนะครับผมมองว่าโครินเทียมวันนี้แรงจูงใจเนี่ยสูงคือเสมอไม่ได้ต้องชนะอย่างเดียวนะครับผมมองว่าโอกาสชนะ คือแม่งเหนื่อยถ้าลุ้นโครินเทียมชนะเหนื่อยผมว่าลองยูเวนตุเต้นะครับ1ช่วงตัวปปาเนี่ยไม่แพ้ขาด2ลูกสูงมากครับคู่นี้กระแสวอเตอร์ในการไหลเข้ามาเนี่ยคือไหลให้ยูเวนตุเต้เนี่ยลองได้1ช่วงตัวปปาเลยครับคู่นี้ลองไปเลยครับผมบอกเลยว่ามีโอกาสกินสูงมากครับคู่นี้ผมให้เน้นๆหนักๆเทหน้าตักไปได้เลยครับมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถด้วยครับเนี่ยตามคู่นี้มาแล้วคุณจะได้ซื้อบ้านเพิ่มซื้อรถเพิ่มแน่นอนครับส่วนคู่ที่3นะครับแอตแลนติโกนะครับพาราเดเซ่เองเนี่ยวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับก็ด้านนะครับวัสโกนะครับดากาม่าเจอกันมายกแรกก็เป็นวัสโกดากาม่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เองเนี่ยนะครับแอตเลติโกพาราเดเซ่เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมลีกบอลถ้วยเองเนี่ยผลงานมันไม่ดีเลยครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือแพ้มาเรื่อยๆเลยเพราะว่าปีนี้เองเนี่ยแอตเลติโกพาราเดเซ่เองเนี่ยเสียตัวหลักไปเยอะมากๆครับถึงแม้วันนี้เล่นในบ้านก็ตามในบ้านก็ไม่ดีด้วยในช่วงนี้นะครับเนี่ยเจอกันมาล่าสุดครับ เป็นวัสโกดากาม่าที่ชนะด้วยครับผมมองว่าในเรื่องวอเตอร์หรือกระแสในการเปิดขึ้นมาวันนี้เองเนี่ยลองวัสโกดากาม่าเนี่ยมีโอกาสไม่แพ้สูงมากๆเลยครับคู่เนี้ยผมว่าลองยังไงวันนี้งานเนี้ยชิลแน่นอนครับลองไปเลยครับนะสำหรับ3คู่วันนี้เนาะก็ให้ต่ำนะครับอเมริกานะครับเดกาลีนะครับเจอติโปเทสโตลิมานะครับคู่นี้ต่ำไปเลยไม่เกิน3นะครับส่วนคู่ต่อมาลองยูเวนตุเต้นะครับ1ช่วงตัวปาปาส่วนคู่ต่อมาเองเนี่ยก็ลองนะครับวัสโกดากาม่านะครับไม่รู้กระแสให้ไหลลองได้1ลูกหรือเปล่านะแต่ลองครึ่งครบลูกก็ได้นะครับนะสำหรับ3คู่นี้เนาะก็เมื่อคืนผมก็ไม่ทำให้คนในหมู่บ้านหรือว่าคนที่ตามผมหน้าช่องเองเนี่ยผิดหวังเลยคือหวานฉ่ำๆหม่ำจกมกจริงๆครับโอ้โห ตัวเน้นตัววีนะครับตัวเทน้ำตักมาเต็มมาครบเลย4คู่ที่ให้ลองเมื่อวานครับอิ่มกันแบบจุกๆเลยครับนะผมไม่รู้ว่าทุกคนอยู่หมู่บ้านไหนครับผมอยากให้ลองมาอยู่ในหมู่บ้านดูหรือว่าตามผมเนี่ย จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับที่ได้ตามผมเองเนี่ยสดชื่นไหมครับเต็มเครื่องไหม1คอมเมนต์ให้หน่อยละกันครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องนะครับและอยากเข้าซอยหมู่บ้านของเราเองเนี่ยก็มาเจอกันได้เลยครับที่หน้าช่องนะครับบรรทัดที่3ได้เลยครับ